สวัสดีนะครับ เช้าวันพฤหัสที่ 25 กันยายน 2568นะครับมาเราฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามตลาดนัดโคกระบือ ตำบลกุดว่าอำเภอกุชินารายจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ ได้กันแล้วนะครับ
นี่เลยว่าเท่า
หนุ่มน้อยนะครับ 9,600 นะครับ ได้กันแล้วนะครับ โอ้ 83 เบอร์ 83 นะครับ เบอร์ 83นะสูง 120 บวกนะครับ นะครับ 9,600 เวียดนามซื้อตัวที่ 83 แล้วนะ โอ้ซื้อหลายอยู่นะครับ สาวน้อย 16,500กันนะครับเปิดมา สูง125บวกนะครับ 125บวกนะครับ 16,500มาเปิดมานะครับ
1,100 2,000นี่ล่ะ
ได้กันแล้วนะครับ แม่นั่น22นะครับร้อยเหนือนะครับ สูง140นะครับอ้วนๆหนาๆเนาะ22,000นะครับ 22,000เนี่ยขายแล้วนะครับ สาวน้อยนี่อยาก16นะครับ16เท่าไหร่มัน16 16เต็ม เปิด
มองขายรวด
วางขายด่วนนะสนใจนี่ติดต่อได้เบอร์ใดหนึ่ง
087
087 3
73
73
0126
0126นะสาวหน่อยนะครับ 16นะมองขายนะ นี่นะครับ เครื่องดำๆนะครับ นะครับ16 16นะสูง125บวกนะครับ ถ่ายสวยเลยนะโซดีนะครับ แข้งขาดีนะครับ เครื่องดำๆนะครับ นมสีนมสวยนะครับนะนมสีนมสวย นะ มันนี่ร้อยเนื้อ นี่อยู่นะครับ นี่ละ ครับ อ้วนๆหนาๆได้ขาย20,000 22,000นะ 22,000เลยนะ ได้แล้วนะ9,000 ครับ สูง 140นะแม่แยกลูก ครับ แม่แยกลูกท้องว่างนะครับ ครับนะครับแม่แยกลูกท้องว่างนะครับสูง140นะคุณได้9,000นะ หัวกัดอ้วนๆก็มีนะ แม่นะครับกัด
แม่นครับ
กัดจักบาทนะครับ 26 26สำหรับกัด กำลังใจแขวนะครับ รอบผสมนะครับ แขวกำลังเริ่มห่างกำลังสิโลนนะครับ สาวหกเปอร์เซ็นต์นะ อ้วนดีนะครับ กล้ามเนื้อสวยนะครับแน่นดีทางทายางนะครับ ครับสาวหก เป็นเอางัวไปส่งนะ สาวน้อยสูง130นะครับ สาวห้ามันได้นะครับ เป็นวานอยาก ชาโลเล่นะครับ
เท่านี้จะได้งูไทยบ่วะเนี่ย
ได้ผ่านลูกไปเนาะ ได้ลูกเนี่ยได้ผ่านลูกแล้วบ้านผ่านนะครับ งัวสาวนะครับ
งูสาวน้องนึง
นะครับงัวสาวรอบผสมนะครับ สนใจเนี่ยติดต่อได้เบอร์ใดนะครับ
082 8588 045
082 8588045นะครับสนใจก็มาสอบถามมันได้พี่น้อง ครับ ครับขอบคุณครับผม
ครับครับ
ชาโลเล่มีนะครับมื้อนี้นะครับ โอ้นี่ มื้อนี้เวียดนามซื้อหลายเด้อพี่น้อง เวียดนามซื้อหลายนะครับ
พร้อม
สาวท้องแรก
ครับสาวสองแรก
สาวท้องแรกกับสาวน้อย
ครับสาวหน่อย
สาวท้องแรกเจ้าบาทนะมัน
32,000ครับ
32นะครับสูง145บวกโอ้ใหญ่ครับ
ครับคุณเหลือ
ใหญ่ครับงาม
นะ
ครับ
ง่วน
นั่งน้อยเจ้าบาทมัน
นั่งน้อยนั่น7,500
77,500นะครับ 17,500นั่งน้อยนะครับ สนใจเนี่ยติดต่อได้เบอร์ใดนะครับ
087
087
955
955
2607
2607เป็นนะครับสนใจที่มาสอบถามนะ
พอวีเด้อ
พอวีเล่แม่นบ่ครับนี่ เล่ของเขาเจ้า เล่กับมีเบิ่งนะครับ งามนะครับนี่ นะครับใหญ่กับน้องนะครับ
ตรวจท่วงก็คือว่าท่วง
30,000นะครับ สาวน้อยก็นะครับงามๆกับ16 16เบิ่งแข้งขานะครับ ถ่ายสวยนะครับสวยทั้งสองตัวหนังหนาดีนะครับหนังหนาย่นนะครับ หนังหนาดีนะครับ ท่ายืนงามๆนะครับ
ขายแล้ว
เอาได้กันนะ มันกำลังผูกงัวอยู่สาวน้อย สาวใหญ่ แม่สาวเครื่องเหลืองอม แม่สาวจักบาทนะครับ
สาว
สาม
23,000เป็นเอาสูง145บวก ครับ
งามไหม
งามนะครับ สูงใหญ่นะครับโครงสร้างเนื้อดีนะครับ นะครับอันใส่เนื้อก็ได้อันใส่ ครับ23เปิดเลยนะครับ นะครับ23โอ้เล่เล่ไม่เห็นเจ้าของนะครับ ครับนะครับสูงใหญ่นะครับ23นะ
สาวครับผม
แม่สาวนะโอ้ยเด็กหน่อยมันมาอย่างนี้ โอ้ นะครับ
3,000
นะครับ 23,000ครับราคาเปิดครับ
อีนั่น
แม่แยกลูก
10,500
10,500เป็นเอางอโค้งนะครับ
แยกลูก
นะครับ แม่แยกลูกท้องว่างนะครับ
ต่อรองได้ครบตัวครับผม
นะครับเนี่ยนะครับ สนใจติดต่อได้เบอร์ใดนะครับ
085
085 545
545 5175
5175เป็นนะครับหาว่ายอดนามนนะครับสนใจต้องนะครับผม ครับเอานี่นะครับ 10,500นะครับ งบผอมนะครับเอาราคาคงที่ นะครับ สดชื่นดีนะครับนี่นะครับ ขาดแต่น้ำเลี้ยงนะครับ นะครับ ขาดน้ำเลี้ยง น้ำหา นะครับ หาหญ้าให้กินนี่ครับซึ่งนะครับ นะครับ หน้าตาสดชื่นดีนะครับ นะครับ ไปรุ่นเบิงนะครับเอาไปรุ่นเบิง สาวน้อยนะครับ นะครับ สาวน้อย น้อยๆก็มีนะครับ แม่นางน้อย แม่นางน้อย แม่นางน้อยเจ้าบาทนะครับ
2,500
12,500เป็นไงนะครับ ค่าซ้ำกันสองตัว
บ่อันนี้14
อันนั้น อันนี้ อันนั้น14เอออันนี้ ตัวนี้ 14ตัวนั้น 12 อันตัวนี้14นะครับ
ตัวนี้ 14จ้า12 500
นะครับ12,500อันนี้12,500นะครับ วันนี้ร้อยเลี้ยงอยากตึงนะครับ โดยรวมแล้วนะครับนะครับ นะครับรอยเลี้ยงตึงนิดนึงนะครับวันนี้นะครับ
หลวงเนี่ยคือบอก
อันนั้น14นะครับ สูง130อันนั้น125บวกนะครับ130อันนั้น125บวกนะครับ
เบอร์โทรป่ะ
ครับใส่เบอร์ด้วยนะครับ
093
093
07
07
855
855
83
83นะครับสนใจโทรมาสอบถามนะ ว้านี่นะครับ สาวน้อยๆนะครับ สูง130กับ125นะครับ อันนั้น12 200อันนี้14นะครับ ราคากันเรทใกล้ๆเคียงกันนะครับ เรท วัวงามสาวใหญ่ๆ วัวแม่นไหมครับตัวนี้ ขายจักบาทครับนี่
ยังได้เศร้าหาครับ
25,000เป็นสาวใหญ่ผสมเป็น
ทอดแล้วครับทอด
ท้องแล้วสาวท้องแรก
3 เดือน
3 เดือนเพิ่นนะสาวท้องแรก3 เดือนเพิ่นนะ เศร้าหามันมานะครับ สูง145บวกนะครับ เข้มดีนะครับ ผิวเข้มดีนะครับ ต่อเขาใหญ่ๆนะครับทรงเขา นะครับ ได้ไหมจากตัวนะครับมัน
ผมได้มาสามตัวอยู่ครับ
อันนั้นร้อยเนื้อมั้ย
แม่ของผม
โอ้อันนั้น
ผมตัวเดียวผมพูดขายไปแล้วครับ
โอ้ขายหมดแล้วนะครับ
ครับ
สนใจติดต่อได้เบอร์ใดนะครับ
081
081
3636
3636
279
279นะครับครับขอบคุณครับผม นั่นครับ สูงใหญ่นะครับโตดีนะครับนี่นะครับ สาวท้องแรกนะครับ ถ้ายืนสวยนะครับ เครื่องดำผิวเข้มนะครับ ผิวเข้มเข้มนะครับนะครับ เบิ่งเดี๋ยวเบิ่ง หนานะครับ สาวห้าสาวห้า